ก็มาคุยกันเรื่องวันนี้เรื่องความหมายของมรรคผล มรรคผล มรรคคืออะไร มรรคก็คือปฏิปทา คือทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าให้พวกเราดำเนิน คือปฏิบัติตามนั่นแหละ ปฏิบัติตามเรียกว่ามรรคเนาะ ท่านก็ <coughs> แสดงเรื่องอริยสัจสี่นี่แหละ แสดงเรื่องอริยสัจสี่คือเรื่องทุกข์ สมุทัย คือเหตุของการเกิดทุกข์ คือสมุทัย ก็คือใจ สังขารใจมันปรุงแต่ง แล้วก็นิโรธ คือการดับทุกข์ เห็นเหตุของการดับทุกข์ เห็นเหตุของการดับทุกข์ได้ แล้วก็มรรค สมุทัย นิโรธ <laughs> ไม่ใช่ ทุกข์ ขึ้นต้นคือทุกข์ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค นั่นแหละ สี่ตัวเนี้ย เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางที่พระพุทธเจ้าให้พวกเรานำมาปฏิบัติเนาะ ใน <coughs> เรียกว่าในการที่จะออกจากกองทุกข์ ออกจากกองสังขารที่ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ มันก็เลยเกิดอุปทานขันธ์ อุปทานขันธ์ยึดมั่นถือมั่น เรียกว่าออกจากวัฏฏะสงสารนี้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็เรียกเป็นผู้ตรัสรู้นะ ผู้ตรัสรู้ในการออกจากทุกข์ก็เลยนำปฏิปทาเหล่านี้ นำคำสั่งสอนเหล่านี้มาเพื่อเป็นแนวทางให้เราปฏิบัติตาม อย่างนี้เรียกว่ามรรค นี่เรียกว่ามรรค ส่วนผลล่ะ ผลก็คือผู้ที่ปฏิบัติตามแล้วได้ผล คือได้ผลก็เห็นผล คือจิตใจจะสบายขึ้น จิตใจจะเบา จะค่อยๆวางในการที่ไปยึดมั่นถือมั่นกับกองสังขารคือร่างรูปร่างกาย แล้วข้างในก็มี <coughs> นาม นามก็คือสัญญาเวทนา วิญญาณ สังขาร สังขาร วิญญาณ เวทนา สัญญา <laughs> สี่ตัวนี่แหละ เนี่ยเขาเรียกว่านาม ไอ้พวกนี้เป็นตัวปรุงแต่งเรื่อง ตัวนามเนี่ย ไอ้ร่างกายมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเนาะ อันนี้ ถ้าเกิดเรามารู้เรื่องของร่างกาย นั่นแหละ นั่นแหละคือเป็นแนวทางแล้ว คือรู้เรื่องของขันธ์ห้าของเรา รู้เรื่องของขันธ์ห้า คือมันเหตุแห่งการเกิดทุกข์อยู่ที่ไหนอ่ะ ก็อยู่ที่ใจคือสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงแต่งขึ้นมา เวทนาไปรับรู้ความรู้สึกเข้าปุ๊บ สัญญาความจำ จำไหนได้มันก็เอามาปรุงใช่ไหม เวทนาก็รับความรู้สึก รับความรู้สึกเข้าไปปุ๊บเกิด เกิด วิญญาณเข้าไปยึดวิญญาณความรู้สึกเข้าไปยึดยึดมั่นถือมั่นเกาะติดเป็นยางเหนียวแล้วคราวนี้มันก็แกะไม่ออกเลย <laughs> แกะไม่ออกมันแกะไม่ออกมันก็เป็นวัฏฏะสงสารเป็นชาติเป็นภพเป็นภูมิเป็นภพเป็นภูมิมันก็เกิดความอยากได้ความอยากเป็นอยากมีขึ้นมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็น ก็เกิดอุปทานขันธ์ขึ้นมาเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมาอย่างเงี้ย เรียกว่าเราก็เรียกว่าให้มาเรียนรู้ในกองสังขาร เพื่อจะออกจากวัฏฏะสงสารนี้หรือออกจากภพภูมิทั้งสามเนี่ย คือภูมินรก ภูมินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน <coughs> แล้วก็ ออกจากภูมิมนุษย์มันภูมิมนุษย์ก็คือโลกมายาเนี่ยโลกที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยศูนย์กลางอันนี้เป็นศูนย์กลางที่ว่าเราสามารถ จะทำเข้าถึงมรรคถึงผลได้ก็ต้องอาศัยโลกมนุษย์นี้ เพราะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เป็นสัตว์ที่ประเสริฐที่ผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญาแต่บางคนมีปัญญาในทางโลกก็จะ แสวงหากอบโกยนั่นแหละคืออัตตาตัวตนอัตตาตัวตน มันจะถอดถอนอัตตาตัวตนไม่ได้มันก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมันจะเป็นใหญ่มันจะใหญ่ในตัวมันมันก็มีแต่ความแสวงหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดเราไม่เอา คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาพิจารณามาประพฤติปฏิบัติด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้ว ถ้าเกิดไม่ปฏิบัติทางนี้ไม่มีทางเห็นตัวเองไม่มีทางเห็นจิตเห็นใจตัวเองไม่มีทางเห็นกองสังขาร กองสังขารทั้ง ภายในแล้วก็ภายนอกกองสังขารภายนอก กองสังขาร กองสังขารทั้งหลายทั้งปวงหมายถึงว่าภายในเราด้วย แล้วก็ภายนอกด้วยที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเที่ยงไหม ว่าสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันเป็นของเราจริงๆไหม <laughs> ต้องเข้าไปเรียนรู้ตรงนี้ ถึงจะถอดถอนพวกอวิชชาคือความโง่ ความโง่ที่มันครอบงำอยู่เราอยู่เนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว เราต้อง ลองต้องเอาชนะใจเราด้วยศีลสมาธิปัญญาด้วยการขัดจิตขัดใจของเรานี่แหละ ขัดจิตขัดใจของเราบางทีบางคนก็ไปยึดในโลกธรรมโลกธรรมแปดนั่นแหละ โลกธรรมแปดก็ของโลกโลกอ่ะมันไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันเป็นมายา มันเป็นมายาแต่เราก็โมไปหลงอยู่กับ ลาภยศถาบรรดาศักดิ์สุขอยู่ไปหลงอยู่ในสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างๆเนี่ย สร้างขึ้นมาโดยมนุษย์เป็นความ เขาเรียกว่าสังขารที่ปรุงแต่งนั่นแหละมีภายนอกนะภายนอกอันนี้เป็นภายนอก ถ้าเราเข้าไปเข้าใจตรงนี้มันก็สามารถ ถอดถอนอุปกิเลส ค่อยๆถอนว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงที่มันมีอยู่ในโลกมีแต่สังขารที่ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วมันเป็นทุกข์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังกล่าวว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหมสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราไม่ใช่ของของเราไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างนั่นแหละ นี่คือคำของพระพุทธเจ้าที่กล่าวไว้แล้วก็ชัดตรง เนาะแต่เรายังไม่เห็นเพราะมันถูก ทีก็หัวโขนครอบ <laughs> หัวโขนอะไรอ่ะ ลองพิจารณาหัวโขนมันครอบแล้วมันก็บังคับเรา <laughs> บังคับไว้มันก็เลยไม่เห็นธรรมสัจธรรมคือความจริง ความจริงที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ทุกคำเป็นความจริงหมดนี่ นั่นแหละเมื่อรู้ความจริงแล้วมันก็จะถอดถอนอวิชชาอุปทานขันธ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ คือปัญญามันก็จะเกิดขึ้นกับเรา เมื่อเกิดปัญญาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ยึดมั่นอยู่ มันก็จะค่อยสลัดออกสลัดออกคืนสู่ธรรมชาติ ของทั้งหลายทั้งปวงเป็นของธรรมชาติเห็นไหมแม้แต่ร่างกายเรานี้ก็เป็นธรรมชาติ เพียงแต่มันเข้าไปยึดติด เวทนายึดติดเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณทั้งหลายมันยึดมันเกาะอยู่ จากการปรุงแต่งของสังขารจิตคือใจที่ความคิดเราเนี่ย มันก็เลย มันรวมกันไวมากว่ามันเป็นความยึดมั่นถือมั่นเกาะเข้าไปเรื่อยเกาะเข้าเรื่อยเป็นพอกเป็นหางหมูเรื่อยๆไม่รู้จักเอามันออกเนาะเพราะไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยถ้าเกิดใครเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำไปปฏิบัตินะพระพุทธเจ้ายังกล่าวไว้ว่า <coughs> ผู้มีบุญวาสนาก็ไม่เกิน7 วัน 7 เดือน 7 ปีเนี่ยลองตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติแล้ว เข้ามรรคผลนิพพานมีจริง แต่ คนที่ไม่เชื่อก็ อย่างนั้นก็เรียกว่า <coughs> โดนสิ่งทั้งหลายทั้งปวงครอบงำเนาะไม่เชื่อพวกนี้จะเข้าไม่มีทางที่ว่า ไม่เชื่อบุญเชื่อบาปไง ก็จะสร้างแต่กรรมให้ตัวเอง เพราะความ เผาของจิตเขาของจิต ความโง่เขลา <laughs> พูดง่ายๆความโง่เขลาของจิตมันก็จะสร้าง จะเวรแต่กรรมให้กับร่างกายเนี้ยผู้เป็นผู้รับกรรมคือร่างกายของเรา แล้วจิตใจก็จะปุ้งไปเรื่อยปุ้งแสวงหาแต่ความสุขแต่ความสุขที่แท้จริงมันไม่มี จริง มันไม่มีจริงหรอก แต่เราที่เราแสวงหาเพราะเรามันทุกข์ มันทุกข์ใจภายในมันก็เลยแสวงหาความสุข มาใส่ตัวตนเป็นอัตตา <laughs> ยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ต่างๆเนาะ สร้างเหตุขึ้นมา สร้างเหตุขึ้นมาเหตุไหนอ่ะสร้างเหตุในทางดับทุกข์มันก็จะดับทุกข์สร้างเหตุในการเจริญในทางทุกข์มันก็จะ ทุกข์อยู่ล่ำไป มันมีกำลังทั้งสองฝ่ายเอาสาธุ อนุโมทนาสาธุเจริญพรเจริญธรรมเด้อ